คุณคงรู้จัก Gal Gadot นักแสดงหญิงผู้รับบทบาท Wonder Woman และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ เรื่องจริงของ Gal Gadot ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ ประวัติโดยสังเขป Gal Gadot เวอร์ซาโนเป็นชาวอิสราเอล เธอเกิดในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี หนึ่งเก้าแปดห้า คุณพ่อของเธอมีอาชีพเป็นวิศวกร ส่วนแม่ของเธอนั้นเป็นคุณครู โดยตัวของ Gal Gadot นั้นสามารถพูดได้ สอง ภาษา นั่นก็คือภาษาฮิบรูและภาษาอังกฤษ เธอเติบโตขึ้นมาคล้ายกับคนทั่วไป จนกระทั่งถึงจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิต เมื่อเธอได้รับตำแหน่ง miss Israel ในปี สองพันสี่ และได้เข้าร่วมเวที miss universe ในปี สองพันสี่ อีกด้วย นั่นจึงทำให้เธอเป็นที่รู้จักมากขึ้น แต่ในตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้เป็นนักแสดงแต่อย่างใด เส้นทางนักแสดงของเธอเริ่มต้นในปี สองพันแปด จากการที่เธอเข้าไป cast บทภาพยนตร์เจมส์บอนด์ภาค Quantum of Solace ซึ่งตัวเธอนั้นก็ไม่ผ่านการคัดเลือก แต่ทว่าด้วยความพยายามที่เธอมี ในที่สุด Gal Gadot ก็ได้รับบทจีเซลในภาพยนตร์ Fast and Furious ปี สองพันเก้า จากนั้นเธอก็เริ่มมีชื่อเสียงในฐานะของนักแสดงมากขึ้น และมีงานในวงการบันเทิงเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน จนกระทั่งในปี สองพันสิบเจ็ด เรียกได้ว่าชื่อเสียงของเธอนั้นก็โด่งดังแบบสุดๆ โดยการที่เธอเข้ามารับบทไดอาน่าหรือ Wonder Woman ในจักรวาล ดี ซี และมันก็ทำให้เธอมีแฟนๆจากทั่วโลกเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก และยังคงโด่งดังมากยิ่งขึ้นไปมาจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ เก้า ความหมายของชื่อ เมื่อได้ยินชื่อของ Gal Gadot หลายคนก็อาจจะไม่คุ้นเคยกับชื่อประมาณนี้สักเท่าไหร่นัก เนื่องจากไม่ใช่ชื่อภาษาอังกฤษที่มีใช้กันอย่างแพร่หลาย ซึ่งความหมายของชื่อนี้คำว่าเกาในภาษาฮิบรูนั้นหมายถึงคลื่น ส่วนคำว่ากาดอทนั้นก็มีความหมายว่าริมฝั่ง ดังนั้นเมื่อแปลแบบตรงๆแบบไม่คิดอะไรมาก ชื่อ Gal Gadot ก็จะหมายถึงคลื่นริมฝั่งนั่นเอง อันดับที่ แปด การประกวดนางงาม ย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ Gal Gadot ในเวลานั้นมีอายุ สิบแปด ปี เธอเพิ่งจะจบการศึกษาระดับมัธยมปลายได้ไม่นาน มีอยู่วันหนึ่งจู่ๆคุณแม่ของเธอก็พูดขึ้นมาว่า แม่น่าจะส่งรูปจบการศึกษาของเธอไปที่กองประกวด ซึ่งแม่ของเธอก็ส่งรูปไปจริงๆ จนทำให้เธอได้เข้าร่วมงานประกวด miss Israel โดยที่ Gal Gadot เคยให้สัมภาษณ์ถึงความรู้สึกในตอนนั้นว่า จริงๆแล้วเธอค่อนข้างกังวล เธอไม่คาดหวังว่าจะเป็นผู้ชนะ และค่อนไปทางไม่อยากชนะด้วยซ้ำไป อีกทั้งในใจของเธอยังคิดว่า miss Israel คืออะไร และหน้าที่ความรับผิดชอบของ miss Israel นี้มันเป็นอย่างไรแต่ทว่าสุดท้ายแล้วเธอก็เป็นผู้ชนะเลิศ จนได้เข้าร่วมประกวดเวที Miss Universe ในปีเดียวกัน นั่นก็ยิ่งทำให้เธอเป็นที่สนใจของคนหมู่มาก จนกลายเป็นใบเบิกทางสู่วงการบันเทิงของเธอ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังไม่ได้เข้าสู่วงการบันเทิงในทันที เนื่องจากติดภารกิจต้องไปรับใช้ชาติในกองทัพอิสราเอลนั่นเอง อันดับที่ เจ็ด รับใช้ชาติ จากที่ได้กล่าวไปแล้วว่าหลังจากที่ Gal Gadot ประกวดนางงามเสร็จสิ้นแล้ว เธอก็ต้องเข้ามารับใช้ชาติในกองทัพอิสราเอลเป็นระยะเวลานาน สอง ปี ซึ่งก็เป็นไปตามกฎหมายของอิสราเอลที่ระบุว่าประชาชนทุกคนต้องเข้ามารับใช้ชาติ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง โดยในช่วงเวลาที่ Gal Gadot อยู่ในกองทัพตัวเธอนั้นไม่ใช่พลทหารธรรมดา เธอเป็นผู้ฝึกสอนการต่อสู้ในกองทัพอิสราเอลและยังเป็นเทรนเนอร์ในยิมอีกด้วย อีกทั้งในชีวิตส่วนตัวของเธอเอง เธอก็ยังเป็นคนที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาต่างๆเป็นอย่างมาก จนทำให้เธอมีทักษะทางกายและความสามารถต่างๆ ซึ่งกลายเป็นสิ่งส่งเสริมอาชีพนักแสดงของเธอ เพราะไม่ว่าในภาพยนตร์ Fast and Furious หรือ Wonder Woman ส่วนใหญ่แล้วฉากบู๊และฉากแอคชั่นต่างๆ Gal Gadot จะเป็นผู้แสดงมันด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยตัวแสดงแทน ทำให้การถ่ายทำนั้นออกมาสมจริง และช่วยสร้างอรรถรสให้ผู้ชมได้เป็นอย่างดี อันดับที่ หก ครอบครัว ถ้าในภาพยนตร์ Wonder Woman มีหวานใจคือสตีเวน เทรเวอร์ ในชีวิตจริงของ Gal Gadot เองก็มีหวานใจเช่นเดียวกัน โดยที่ในปี สองพันแปด เธอได้แต่งงานกับนายยารอนเวอร์ซาโนที่เป็นนักธุรกิจและนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ซึ่งทาง Gal Gadot ได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า พวกเขาเจอกันครั้งแรกในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ Gal Gadot มีอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนยารอนนั้นแก่กว่าเธอ สิบ ปี พวกเขาทั้งสองคนมีความสนใจในกันและกัน ซึ่งในเวลาต่อมาในการเดทครั้งที่สองของพวกเขา ยารอนก็ได้บอกกับ Gal Gadot ว่าตัวเขาจริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้มากแต่เขาคิดว่า Gal Gadot ยังมีอายุน้อยเกินไป ดังนั้นในอีก สอง ปีข้างหน้าหรือก็คือปี สองพันแปด ยารอนจึงจะขอ Gal Gadot แต่งงาน ซึ่งก็เป็นไปตามนั้น โดยที่ในปัจจุบันพวกเขาก็ยังคงรักกันดี และมีลูกด้วยกันแล้ว สอง คน อันดับที่ ห้า ขายโรงแรม แน่นอนว่าการมีสามีเป็นนักธุรกิจนั้น Gal Gadot ก็ย่อมเคยร่วมทำธุรกิจกับสามีเป็นธรรมดา ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือโรงแรมเดอะเวอร์ซาโนที่ตั้งอยู่ในเมืองเทลอาวีฟ ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่สองของอิสราเอล โดยที่ในปี สองพันสิบห้า พวกเขาได้ขายโรงแรมแห่งนี้ให้แก่มหาเศรษฐีชาวรัสเซีย อย่างนายโรมันอับราโมวิช ในราคา ยี่สิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดร้อยสิบห้า ล้านบาท อันดับที่สี่ เตรียมตัวก่อนถ่ายทำอย่างที่เราทราบกันดีว่าบทบาทของ Wonder Woman นั้นมันเต็มไปด้วยฉากบู๊แอคชั่นต่างๆมากมาย แต่การที่เธอจะสามารถแสดงบทนี้ได้อย่างดีเยี่ยมนั้น คุณทราบไหมครับว่า Gal Gadot ต้องเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี โดยที่เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าก่อนที่จะมีการถ่ายทำจริง เธอต้องใช้ระยะเวลานานถึง หก เดือน ในการฝึกฝนวันละ หก ชั่วโมง ซึ่งแบ่งเป็นการเข้ายิม สอง ชั่วโมง ฝึกฝนคิวการต่อสู้ สอง ชั่วโมง และฝึกขี่ม้าอีก สอง ชั่วโมง และเมื่อรวมมันเข้ากับทักษะต่างๆที่เธอมีอยู่แล้ว จึงทำให้การถ่ายทำนั้นออกมาแบบสมจริง และยอดเยี่ยมอย่างที่เราได้ชมกัน อันดับที่สาม ตั้งครรภ์ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่านอกจาก Gal Gadot จะเป็นผู้รับบท Wonder Woman เป็นคนแรกที่ไม่ใช่นักแสดงอเมริกัน ในช่วงเวลาที่เธอกำลังถ่ายทำ Wonder Woman ภาคแรกนั้น มันเป็นช่วงเวลาที่เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่สองอีกด้วย ซึ่งในการถ่ายทำนั้นก็เป็นไปได้ด้วยดี และไม่มีปัญหาต่อเด็กในครรภ์แต่อย่างใด อันดับที่สอง พลังของผู้หญิงในวงการบันเทิง นี่เป็นสิ่งที่นักแสดงผู้หญิงหลายคนต้องการปฏิวัติวงการ และ Gal Gadot เองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย พวกเขาต้องการให้ผู้หญิงมีบทบาทในส่วนต่างๆของอุตสาหกรรมบันเทิงมากขึ้น ต้องการให้ยอมรับความสามารถของผู้หญิงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการได้รับบทที่ดี มีภาพลักษณ์อันแข็งแกร่งที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่บทบาทของผู้หญิงเจ้าน้ำตา และดูอ่อนแอเท่านั้น และมันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เธอชื่นชอบบทบาทของตัวละครจีเซลและ Wonder Woman เป็นอย่างมากซึ่งนอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงความเท่าเทียมกันภายในกองถ่าย ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายค่าจ้าง การปฏิบัติที่เท่าเทียม บทบาทในภาพยนตร์ และรวมไปถึงต่อต้านการถูกคุกคามทางเพศอีกด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแรงของ Gal Gadot ที่ไม่ใช่เพียงแค่ร่างกาย แต่ยังรวมไปถึงความคิดและจิตใจด้วย อันดับที่หนึ่ง ความมั่งคั่งของ Gal Gadot แม้ว่าเงินทองจะไม่ใช่ตัวชี้วัดของทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความมั่งคั่งที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนั้น มันก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ความสามารถ และความสำเร็จของเธอได้เป็นอย่างดี โดยที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ สื่อต่างๆได้ประเมินความมั่งคั่งสุทธิของ Gal Gadot ในวัย สามสิบห้า ปี อยู่ที่ประมาณ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ เก้าร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท